Baan Melon Desert คาเฟ่ริมถนน ฉะเชิงเทรกบินบุรี อยู่ประมาณเขาหินซ้อนพนมสารคาม เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมถนนเลย แล้วเป็นบ้านเมลอนที่ เป็นฟาร์มเมลอนนะแต่ดีไซน์ออกมาเป็นแนว ทะเลทรายนะ เราเหมือนแบบหลุดไปอีก ประเทศหนึ่งอะ แล้วก็คือมันหาง่ายคือมันอยู่ริมถนนเลย เป็นคาเฟ่ที่ได้ 4.8 ใน Google Map นะ เราก็เลยไปลอง เราถ่ายรอบนอกก่อน ดูแดดสิคะ แดดแบบว่าทะเลทรายที่เมืองไทย เขาก็จะตกแต่งแบบว่าเป็นแนวทะเลทรายโดย outdoor ก็มีส่วน outdoor ที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า เหมาะสำหรับตอนเย็น รู้สึกก็จะเป็นร้านอาหารอะไรด้วยตอนเย็นอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะมีที่นั่งหลากสีที่นั่งสวยมาก คือแบบสวยน่ารักมากเลยอะ แล้วเขาก็จะเป็นเสาแล้วก็มีแบบว่าเป็นผ้าใบแบบขึงกันแดดอะไรพวกเนี้ยแบบเก๋มากเก๋เก๋น่ารักมากเลยอะแล้วก็ มีกองไฟ นะ นี่คือส่วน outdoor ของเขานะ แล้วก็จะมีแบบทำเป็นแบบเนินทราย ก็จะเป็นแบบส่วนนี้จะเป็นตกแต่งเป็นเหมือนซุ้ม ส่วนนี้จะเป็นแนวทะเลทราย แล้วก็ ต้นกระบองเพชรอยู่ข้างหน้าแบบเต็มไปหมดเลย เขาปลูกสวยนะ เขาทำสวนสวยมาก คือทางเดินอะไรพวกนี้มีการจัดวาง มีการแบบแบ่งพื้นที่กันนะ ในการแบบรอบๆของเขาอะเนี่ยมันก็จะเป็นทางอย่างเงี้ย ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมเสร็จเขาก็จะแนวคุมโทน เขาก็จะเป็นโทนอย่างเงี้ย มีส่วนของแบบตรงกลางที่เป็นเนี่ยที่เป็นผ้าใบตรงเนี้ย แล้วนั้นเราไปแดดแรงมาก แต่ถ่ายรูปมาสวยนะ แต่คือตาลายอ่ะ เพราะว่ามันแดดแรงแล้วมันก็ร้อนแล้วเนี่ย คือการตกแต่งของเขาอะทะเลทราย แต่จริงๆไอ้ที่มันวางๆเนี่ยน่าจะแบบอินเดียนแดงนะ คือแบบคือลายเลยอะ มันจะเหมือนกับเม็กซิโกผสมทะเลทรายหรือเปล่า แล้วเขาก็จะมีฟาร์มน้องแพะ น้องแพะน่ารักมากเลยตะมุตะมิด คือดุกลุกลิกกินทั้งวันเลยอ่ะแล้วคือเราไปนั่งพวกก็เล่นเล่นกับน้องได้ ถ่ายรูปกับน้องได้ คือน้องแบบพุงป่องเลยอ่ะ แล้วข้างในร้านอ่ะเขาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย คุมโทนเหมือนเดิม ก็จะเป็นอิฐสวยมาก คือเฟรมในการจัดวางของเขาอะเราชอบความที่แบบว่า คือเวลาเราถ่ายรูปอะมันจะมี space ใช่ไหม เราก็จะแบบ มี layer 1ชั้น2ชั้น3ชั้น แล้ว ความที่สีร้านเขาคุมโทนอะมันจะออกมาแบบดู smooth มากเลยอะคือถ่ายยังไงก็ไม่ผิดนะถ่ายยังไงก็ไม่ผิด มีความให้แสงนู่นนี่นั่น ชอบความที่แบบว่ามันเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปโต๊ะนี้นะ เป็นไฟข้างบน ประตูโค้ง ประตูโค้งมาอีกแล้วเรา เป็นคนชอบประตูโค้ง แล้วก็ขนมเขาเนี่ย บิงซูอ่ะสวยมะนี่คือถ่ายกล้องโทรศัพท์อ่ะ คือหน้าชัดหลังเบลอนะ แล้วแบบคือแบบน่ากินมากอ่ะแล้วก็เป็น คอฟเฟิล เมลอน เมลอนไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ใช่หน้ามันหรือยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องดื่มเราก็จะสั่งพวกเครื่องดื่มแบบปั่นๆอ่ะสั่งประมาณ4แบบนะไปกันหลายคน ก็จะเป็นเครื่องดื่มเมลอนช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นี่เป็นอัญชันโซดามะนาว นะเครื่องดื่มถ้วยใหญ่นะถ้วยใหญ่โอเค แล้วก็ราคาโอเค แต่ว่าเราว่าเครื่องปั่นของเขาอะ เมลอนปั่นอะโวคาโดปั่นของเขาอะยังไม่ค่อยถึงความแบบ ความเนื้อหนังของผลไม้เท่าไหร่ เรามีร้านอื่นที่อร่อยกว่านี้เดี๋ยวเราจะแนะนำแต่ร้านเนี้ยคือกลางๆคือรสชาติปริมาณ นู่นนี่องค์ประกอบเขาอะโอเค แต่สำหรับเราอะยังไม่ได้แบบว้าวในรสชาติอะไรนู่นนี่แต่การแต่งตึงอะไรของเขาอะสวยมากก็ถ้าจะไปแถว ฉะเชิงเทรากบินบุรีอะก็แนะนำร้านนี้แวะนิดนึง